ตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านนะครับ เห็นไหมครับ เป็นบริเวณแนวต้านแล้วก็มาเลือกทาง พอมาเจอแนวต้านนะครับ แล้วก็มา เป็นกรอบพักราคาอยู่ตรงนี้นะครับ เจออีกแล้วนะครับ เจออีกแล้วกราฟกำลัง กำลังเลือกทางนะครับ ว่าจะ ขึ้นหรือลงดี เดี๋ยวเราจะมารอนะครับ รอให้กราฟเบรกนะครับ ไปแล้วนะครับ แท่งนี้นะครับเบรกไปแล้วนะครับ นี่นะครับกำลังเลือกทางอยู่ตรงนี้ แล้วก็เบรกในแท่งนี้นะครับ แท่งต่อไปเราจะ follow ตามครับ ดูนะฮะแท่งนี้แรงซื้อนะครับ เลือกทางนะครับเบรกขึ้นไป พี่อัยว่ามีโอกาสขึ้นต่อสูงมากๆนะครับ กดตั้งแต่เปิดแท่งเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่า เบรกอย่างที่พี่อัยว่าหรือเปล่า ตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านนะครับ เห็นไหมครับ เป็นบริเวณแนวต้านแล้วก็มาเลือกทาง พอมาเจอแนวต้านนะครับ แล้วก็มา เป็นกรอบพักราคาอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกทางว่าจะไปต่อหรือจะกลับตัวลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับมีแรงซื้อนะครับเบรกขึ้นไปแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับเส้น Sma เกาะติดตามกราฟไปพี่อัยกดตั้งแต่เปิดแท่งเลย follow ตามนะครับ นี่นะครับการวิเคราะห์ออเดอร์ก็จะ ประมาณนี้นะครับน้องเราจินตนาการล่วงหน้าไปเลยนะครับ ว่าตอนนี้กราฟกำลังทำอะไรอยู่ และถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงต่อนะครับ เราจะเข้าออเดอร์เลยไหมหรือจะอะไรยังไงนะครับ ก็ พิจารณาแล้วก็ถ้ามันไปตามที่เราจินตนาการนะครับ กด นะครับ ในสอนสด สิบห้า วัน สิบห้า ชั่วโมงนะครับ วันที่ สิบห้า นี้นะครับ ใครที่ต้องการที่จะมาเข้าร่วมกับพี่อัยนะครับ ก็ทักมานะครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์ครับน้องครับ สวัสดีครับผม